สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราก็มันจะมาลงนะครับ dungeon อัศวินมังกรนะครับ เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ตัวที่ลงก็จะมีเจฟนะครับเอาไว้เผานะครับ แล้วก็ไอรีนนะครับ แล้วก็เอสนะครับ คารินนะครับไว้กันเดทนะครับ แล้วก็โรดี้นะครับ มาถึงเราก็จะเอาเจฟนะครับเป่านะครับ เพื่อให้ มันติดไฟคอกนะครับ แล้วก็ skill ล่างของเจฟนะครับ เพื่อปลด buff นะครับ มันจะกันประมาณ 4-5 ครั้งเนี่ยนะครับ ต่อด้วยกับ skill ไอรีนนะครับ ก็ ปลด buff เหมือนกันนะครับ skill หมู่นะครับ ครับ แล้วก็ skill หมู่อีก skill หนึ่งครับของเอสนะครับ นี้เราก็ เหมือนรอเวลานะครับ buff มันออกหมดแล้วนะครับ ก็รอ ให้ ไฟนะครับของเจฟนี่ครับเผามันเรื่อยๆนะครับ เจฟตายช่างมันแล้วครับ บัฟไฟคอกยังอยู่นะครับ นะครับเราก็ บัฟลูดี้ไว้นะครับ เอาลูดี้ยืนนะครับ เพื่อ ถ่วงเวลานะครับถ่วง turn นะครับให้ ไฟ เผาไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างนี้ก็ ตีไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ มันก็จะโดนไฟคอกตายไปเรื่อยๆนะครับ ครับสำคัญที่รูดี้เรานะครับจะต้องถึกนะครับ ต้องถึกพอตัวเลยนะครับ เพื่อที่จะถ่วงเวลานะครับ skill เจฟให้นานที่สุด นะครับ เหลือลูดี้ตัวเดียวแล้วนะครับ ครับลุ้นนะครับ น่าจะผ่านอยู่นะครับ ดูจากพลังแล้ว นะครับ มันยากตรงที่ว่า สองตัวนะครับซีกับ คารอนนะครับมันมีสะท้อนนะครับ ลุ้น เรียบร้อยนะครับ มาดู จะได้อะไรนะครับ โอ้โห โอ้ยคุ้มแบบ <laughs> โอ้แย่ครับ